มาถึงชาวลัคนาราศีสิงห์กันบ้างนะทุกคน ชาวสิงห์นะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ภาพรวมจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะครับ มาเริ่มตั้งแต่ดาวมฤตยูก่อนเลยนะมฤตยูเนี่ยอยู่ในภพเรือนกัมมะนะเกี่ยวกับหน้าที่การงาน มีโอกาสเปลี่ยนแปลงงานนะงานใหม่ๆงานใหม่ๆงาน งานที่แบบไม่เคยทำนะบางคนทำอย่างหนึ่งเรียนอย่างหนึ่งก็ไปทำงานอย่างหนึ่ง นะบางคนอาจจะเปลี่ยนงานไปเลยก็ได้ นะครับมฤตยูในเรือนเนี้ย มฤตยูนี่คือการพลิกผันปฏิวัติเปลี่ยนแปลงนะครับใครที่ไม่เปลี่ยนก็จะโดนบังคับให้เปลี่ยนนะเพราะฉะนั้น ศึกษาศาสตร์ใหม่ๆศึกษาเทคโนโลยีนะครับศึกษาความรู้ใหม่ๆเพื่อเอามาปรับปรุงใช้ในเรื่องของการงานของชาวสิงห์นะครับเพื่อเป็นการ รับกับดาวมฤตยูนะ ทีนี้มาดูดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์เกี่ยวกับ อุปสรรคแล้วก็ปัญหานะในช่วงนี้ดาวเสาร์ยังเล็งลัคนาอยู่นะครับก็ต้องระวังเกี่ยวกับความรักคู่ค้าคู่สัญญานะครับระวังจะมีปัญหากันระวังความขัดแย้ง นะครับในในช่วง ที่ดาวเสาร์อยู่ตรงนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวประมาณกลาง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 ปี ประมาณพฤษภาแล้วมั้งดาวเสาร์เขาจะย้ายแล้วนะก็ชาวสิงห์ก็จะผ่อนคลายได้นะจากที่ถูกดาวเสาร์เล็งมาร่วมร่วมสองปีแล้วนะ ก็อดทนอีกนิดนึงนะครับสำหรับชาวสิงห์นะครับ มาดูดาวราหูนะเอาเดี๋ยวกันถอยถอยกลับมานิดนึงนะดาวเสาร์เล็งรักเนี่ยในมุมของพี่ตี๋นะ ดาวเสาร์อ่ะเล็งลัคนาลัคนาสิงห์คือดาวอาทิตย์เนาะก็จะได้ตำแหน่งคู่ธาตุ นะก็คือต่อให้มีปัญหาใดๆเนี่ยชาวสิงห์พี่ตี๋ก็มองว่า มันจะมีแรงฮึดขึ้นมานะในช่วงที่ดาวเสาร์เล็ง นะครับ เพื่อต่อสู้กับอุปสรรคและก็ปัญหาที่เกิดขึ้นนะชาวสิงห์เรา ไม่ย่อท้ออยู่แล้วนะครับ มาดูดาวราหูกันนะทุกคน ดาวราหูเนี่ยเขามาจากปัตตานีแล้วก็ไปอยู่ภพเรือนมรณะตรงเนี้ยก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับคู่รักคู่ครองนะครับ ช่วงที่ดาวเสาร์เล็งรักแล้วก็ดาวราหูอยู่ในภพเรือนมรณะสำหรับชาวสิงห์นะเป็นช่วงที่วัดใจกันเลยนะ สำหรับใครที่เป็นคู่แท้ก็อยู่กันต่อสำหรับใครที่เป็นคู่ที่ไม่แท้ก็ มีอันต้อง เดินจากกันก็เป็นได้นะครับ ดาวราหูในภพเรือนมรณะเนี่ย มีโอกาสเกี่ยวกับคนรักคู่ครองเจ็บป่วยก็ได้หรือไม่มีเหตุให้ต้องห่างกันนะอาจจะไปต่างถิ่นต่างแดนอาจจะไปไกลๆ ไปแบบทำธุระปะปังนะในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะครับบางคนก็ไปต่างจังหวัดบ้าง ไปเยี่ยม ญาติพี่น้องต่างจังหวัดบ้างก็เป็นได้ นะครับในช่วงที่ดาวอยู่ตำแหน่งนี้เนาะ แล้วก็เกี่ยวกับการค้าขายเนี่ยก็ ลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาจากต่างถิ่นจากต่างแดนก็มีโอกาสเกิดขึ้น นะครับสำหรับเรื่องของดาวราหู ทีนี้มาดูดาวพฤหัสนะครับทุกคนพฤหัสนี่เข้ามาจากปุตตะแล้วก็มรณะ พฤหัสนี่ไปอยู่ในเรื่องของการงานอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงงานนะครับพฤหัสอยู่ตำแหน่งนี้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงงานแล้วก็ เกี่ยวกับงานใหม่ๆเกิดขึ้น นะ หรือไม่ก็ เกี่ยวกับงานต่างแดนต่างประเทศงานออนไลน์นะมีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวสิงห์นะครับแบบ มฤตยูอ่ะแบบไม่คาดคิด นะ บางคนก็มีโอกาสที่จะทำในสิ่งที่ไม่เคยคิดไม่เคยทำว่าจะได้ทำก็ได้ทำนะในตำแหน่งที่ดาวอยู่ตรงนี้ ช่วงที่ดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้ก็ประมาณเมษาปีที่แล้วจนถึง เมษาปีนี้ เดี๋ยวพฤหัสเขาก็จะย้ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็ใครที่ ผ่านจุดนั้นมาแล้วนะก็ดูแลการงานให้ดีๆนะครับใครที่ยังนะครับก็มีโอกาส ในอีกเดือนสองเดือนนี้นะครับมีโอกาสที่จะ ได้งานใหม่มีมีไอเดียเกี่ยวกับงานใหม่ๆเกิดขึ้น นะมีความคิดริเริ่มเกี่ยวกับงานใหม่ๆเกิดขึ้นก็เป็นได้สำหรับชาวสิงห์เนาะ ทีนี้มาดูดาวเดือนกันบ้างนะทุกคน ดาวเดือนเริ่มตั้งแต่ดาวประจำตัวเลยดีกว่า ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของชาวสิงห์เนี่ยอยู่ในราศีมังกรนะ เป็นภพอริก็ เหนื่อยกับการแก้ปัญหาเพียงแต่ว่า ดาวอาทิตย์ตำแหน่งเนี่ยเขาได้อุดมเกณฑ์นะก็ยังมีความเข้มแข็งเกี่ยวกับภาระหนี้สินก็ได้นะ คือ อยู่ในภพเสียมันเหนื่อยอยู่แล้วเพียงแต่ว่าดาวเขามีความเข้มแข็งเพราะฉะนั้นชาวสิงห์สามารถแก้ปัญหาได้ นะบางคนกู้หนี้ยืมสินก็มีโอกาสที่จะกู้ได้ในตำแหน่งนี้นะครับก็ถือว่า ได้อย่างเสียอย่างนะมีรายได้เข้ามาแต่ก็มีภาระที่ต้องจ่ายออกไปนะในตำแหน่งนี้นะครับ มาดูดาวพุธดาวการเงินนะครับดาวการเงินของชาวสิงห์นะไปอยู่ในภพเรือนปัตตนิ มีเกณฑ์การลงทุนนะหรือไม่ก็ช่วงนี้อาจจะใช้จ่ายไปกับเรื่องของคู่ คู่ค้าคู่สัญญาหรือว่าในช่วงนี้คู่ครองอาจจะมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเงินก็ได้ในช่วงนี้เงินของชาวสิงห์เนี่ย ก็ไปอยู่ตรงนี้ซะมากกว่านะอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ ดาวเสาร์มาจากอริ นะครับแล้วก็มาอยู่ในภพเรือนปัตตนิก็อาจจะเป็นปัญหาของ ปัญหาของคู่ครอง นะปัญหาของคู่ครองปัญหาของคู่ค้าอาจจะต้องใช้เงินในการแก้ไขในในช่วงนี้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะ ช่วงที่ดาวเสาร์อยู่ตรงนี้เนี่ย ดาวเสาร์เข้ามาจากลาภะด้วยนะลาภะไปอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยมันก็เกี่ยวกับโชคลาภ นะครับมีทั้งโชคลาภมีทั้งรายจ่ายนะเพราะฉะนั้นชาวสิงห์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้พี่ตี๋มองว่ามีทั้งได้มีทั้งได้ได้เงินแบบไม่คาดฝัน แล้วก็มีเรื่องที่ต้องจ่ายเงินนะครับในเวลาเดียวกันนะครับตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ มาดูดาวศุกร์กันนะครับทุกคน ดาวศุกร์เนี่ยเขามาจาก สหัชชะนะ แล้วก็มาจากกัมมะไปอยู่ในภพเรือนมรณะ ก็ต้องระวังเกี่ยวกับการเดินทางในเดือนกุมภาพันธ์นะ เดือนกุมภาพันธ์นะก็เป็นเดือนที่ มีเกณฑ์การเดินทาง นะครับมีเกณฑ์การเดินทางแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการงานก็ต้องระวังการงานมีปัญหาติดติดขัดขัดการงานไม่ราบรื่นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเดินทางของชาวสิงห์เนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับดาวศุกร์เข้ามาจากสหัชชะแล้วก็ไปอยู่มรณะเนี่ยการเดินทางระวัง การขับรถการเดินทางอย่าประมาทตรวจเช็คอุปกรณ์การเดินทางให้เรียบร้อยประกันอย่าให้ขาดนะเพื่อเป็นการแก้เคล็ดนิดนึง นะครับแล้วก็ เข้าเดือนกุมภาพันธ์ก็ แนะนำนะก็ทำบุญ บริจาคโลงศพบริจาคเลือดก็ได้หรือไม่ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล นะครับเพื่อเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงนิดนึง นะครับสำหรับชาวสิงห์ ทั้งตัวเราทั้งตัวคู่ครองด้วยนะเพราะว่าเราคู่ครองก็อยู่ในภพเรือนมรณะด้วยนะครับ อันนี้ก็ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานเอ้ยการเงินนะทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับการงานบ้างนะการงานของชาวสิงห์ก็คือดาวศุกร์ เมื่อกี้พี่ตี๋พูดไปแล้วนะดาวศุกร์อยู่ตำแหน่งมรณะ นะครับการงานก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ว่าดาวศุกร์เนี่ยมาอยู่ตรงนี้เขาได้ตำแหน่งอุดนะ ใครที่ทำเกี่ยวกับออนไลน์ต่างประเทศนะครับ การงานมีโอกาสนะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการงานมีโอกาสได้เติบโตก้าวหน้านะดาวศุกร์ตำแหน่งนี้ นะครับแต่ก็ เวลางานเติบโตนะก็ต้องระวังเกี่ยวกับการใช้จ่ายอยู่อยู่ร่วมกับดาวราหูเนี่ยระวังการใช้จ่ายที่มันเกินตัวนะบางทีคนเราดวงขึ้น การเงินดีเงินมาง่ายๆเราก็อย่าไปใช้จ่ายแบบง่ายๆนะเพราะว่าบางที การเงินมันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้บางทีเดือนนี้มาดีเดือนหน้ามีเรื่องที่ต้องจ่ายตังค์นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เงินเข้ามาง่ายๆอ่ะก็ต้องจัดเก็บแล้วก็ บริหารให้ดีๆนะครับสำหรับชาวสิงห์ นะครับ นี่คือเรื่องของการงานนะแล้วก็ ดาวศุกร์อีกภพหนึ่งเนี่ยเขาก็มาจากการเดินทางนะครับการงานของชาวสิงห์เนี่ยก็มีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะในเดือนกุมภาพันธ์ มีเกณฑ์การเดินทางต่างถิ่นต่างแดนนะอาจจะเดินทางบ่อยนะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องการขับขี่นะครับ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการพูดการคุยกับคนรักคู่ครองนะเพราะว่าอยู่ร่วมกับดาวราหูซึ่งเป็นดาวคู่ครองนะ ระวังการพูดจาไม่ พูดจาแบบ ไม่ได้ใช้ ไม่ทันได้คิดนะเอออาจจะก่อให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ได้เพราะฉะนั้นคิดก่อนพูดนะครับในเรื่องของความรักนะ ทีนี้มาดูดาวอังคารนะครับทุกคนดาวอังคารเนี่ยเขามาจากพันธุแล้วก็สุภะ นะ พันธุสุภะแล้วก็ มาอยู่ในเรือนลาภะ อ่าเกี่ยวกับ ความมั่นคงเกี่ยวกับรถบ้านที่ดินนะ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยชาวสิงห์เนี่ย ดาวอังคารตำแหน่งเนี่ย ความมั่นคงจะเกิดขึ้นนะในเรื่องของที่อยู่อาศัยในเรื่องของรถเรื่องของครอบครัว นะครับแล้วก็ญาติผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะให้โชคลาภก็ได้นะสุภะมาอยู่ตำแหน่งที่ลาภะ อาจจะได้โชคลาภมาจากญาติผู้ใหญ่หรือว่าโชคลาภมาจากการเดินทางไกลๆ นะครับใครที่ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ต่างประเทศก็มีโอกาสได้โชคลาภทางด้านนี้เหมือนกันนะดาวอังคารตำแหน่งนี้นะครับ ทีนี้สุดท้ายนะมาดูเรื่องของความรักกันบ้างความรักพี่ตี๋พูดไปแล้วตอนต้นก็คือดาวราหู ราหูไปอยู่ในภพเรือนมรณะนะครับ คนรักคู่ครองมีเกณฑ์การเจ็บป่วยหรือไม่ก็เดินทางไกลเพราะฉะนั้น ทั้งตัวเรานะตัวเราการเดินทางก็อยู่มรณะด้วยแล้วก็ปัตตานีก็อยู่มรณะ ชาวสิงห์นะก็ พอเข้าเดือนกุมภาพันธ์ก็พากันไปทำบุญนะครับบริจาคโลงศพบริจาคเลือดอะไรก็ได้นะทำบุญโรงพยาบาลแก้เคล็ดสักหน่อยหนึ่งนะเพื่อเป็นการเปิดรับเดือนใหม่ สำหรับชาวสิงห์นะครับ ดาวเกตยังอยู่ที่ภพกระดุมพระในเดือนกุมภาพันธ์นะการเงินก็ยังคงผันผวน นะครับ การเงินยังคงผันผวนอยู่เพียงแต่ว่า ยังมีโชคลาภนะ ดาวอังคารเนี่ยยังมาดีนะดาวอังคารเกี่ยวกับพันธุแล้วก็สุภะ ยังมีโชคลาภจากที่อยู่ยังมีโชคลาภจากผู้ใหญ่นะ สิ่งดีๆยังให้ยังให้คุณอยู่นะเพราะฉะนั้น พี่ตี๋มองแล้วก็เป็น อีกหนึ่งเดือนที่ยังไปได้อยู่ถึงดาวเสาร์ยังจะเล็งลัคนาอยู่นะครับก็ยัง ประคับประคองกันไปได้สำหรับชาวสิงห์นะครับ ก็ดูดวงให้สนุกนะครับทุกคนแล้วก็มีสติในทุกวันนะครับแล้วก็ทุกวันก็จะเป็นวันของเราแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ